Saṅghaṃ namāmi. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato purisadammasārathi. Iko paccattaṃ. Supaṭipanno saṅgho.
เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ วัดสุพรรณรังสี หรือวัดจองคำ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะสงฆ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน นำโดยพระสุมนศาสนกิจ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู ร่วมกับคณะสงฆ์ภาค 7 นำโดยพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร พระศรีศิลปาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 วัดพระธาตุศรีจอมทอง วรวิหาร พร้อมคณะสงฆ์ภาค 7 นายวรศักดิ์ พานทอง นายอำเภอแม่สะเรียง เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส นายณัฐรุต คำคุณเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น และตัวแทนชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัย ร่วมเป็นเกียรติในพิธีการมอบสิ่งของช่วยเหลือ พระสุมนศาสนกิจ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู เป็นผู้แทนในการมอบสิ่งของและเงินช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียง จำนวน 41 ครอบครัว โดยทางคณะสงฆ์ภาค 7 ได้มีการรวบรวมเงินและสิ่งของ เพื่อแจกจ่ายให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียง รวมเป็นเงิน 489,340 บาท โดยพระครูอนุโชติสุวรรณวิสาร เจ้าคณะอำเภอแม่สะเรียง เจ้าอาวาสวัดสุพรรณรังสี เป็นตัวแทนรับมอบ
นี้ได้รับความร่วมมือจาก สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดภาค 7 ซึ่งดูแลคณะสงฆ์3จังหวัด จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและแม่ฮ่องสอน และ คณะสงฆ์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยพร้อมทั้งศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ภาคีเครือข่ายหน่วยงานราชการต่างๆรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกำหนดเอาวันนี้ เป็นการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากภัยน้ำท่วมบัวลอยที่เมื่อหลายวันที่ผ่านมา ก็อาจจะช่วยเหลือเยียวยาได้ไม่ทั้งหมด แต่ก็ เบื้องต้นเพื่อเป็นการบรรเทา จากหนักก็กลายเป็นเบาจาก ทุกข์ก็อาจจะ หายไปบ้าง แล้วก็ในที่สุด ก็จะ ทำให้ ผู้ประสบภัย ได้รับการเยียวยา แล้วก็ จะได้ดำเนินชีวิตต่อไป ที่มาช่วยเหลือกันวันนี้ ก็ได้มอบเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ถึงผู้ประสบภัย แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ที่เป็นของต่างๆ ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยก็มอบหมายให้เจ้าคณะอำเภอ แม่สะเรียงพร้อมทั้ง นายอำเภอ ไปช่วยกันดูแลจัดสรร ไปมอบให้ผู้ประสบภัย จึงขออนุโมทนาในเมตตาธรรมของท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของคณะสงฆ์ภาค 7คณะสงฆ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะศรัทธาญาติโยม ตลอดจนถึงหน่วยงานราชการต่างๆ ที่ได้ให้ความร่วมมือ จนงานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบุญกุศลจงเป็นปัจจัยหนุนนำให้เกิดความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทอญ
โดยการนำแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุมนศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับอำเภอตำบลทุกวัดในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ร่วมด้วยช่วยกันในนามฝ่ายสาธารณสงเคราะห์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนำเครื่องอุปโภคบริโภค มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากผลกระทบจากพายุบัวลอยที่ผ่านมาในเขตอำเภอแม่สะเรียง ในวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ในวันนี้ เป็นที่ชื่นใจเราได้รับความร่วมมือจากคณะสงฆ์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองเป็นอย่างดียิ่ง ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าคณะจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ได้เมตตานำปัจจัยเป็นมูลค่าทั้งหมด 489,340 บาทถ้วนมามอบให้เพื่อบรรเทาทุกข์สาธารณภัยแก่ประชาชนในอำเภอแม่สะเรียงในครั้งนี้ด้วย เป็นที่ชื่นใจเป็นที่น่าอนุโมทนา ในนามคณะสงฆ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมแห่งพระมหาเถระพระเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เมตตาธรรมร่วมด้วยช่วยอุปถัมภ์ให้ญาติโยม และ พระสงฆ์เราได้เกื้อกูลกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขออนุโมทนาขอบคุณต่อส่วนราชการประชาชน ท้องถิ่นท้องที่ทุกภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเกื้อกูลในครั้งนี้ ขอเจริญพร
ที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับได้ประสบกับอุทกภัย วาตภัยดินสไลด์ดินโคลนถล่มนะครับเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้พี่น้องชาวอำเภอแม่สะเรียงนะครับได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากนะครับณวันนี้เนี่ยอำเภอแม่สะเรียงเราได้สรุปข้อมูลนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 13,000 กว่าคนนะครับถ้าคิดเป็นครัวเรือนนะครับ980 กว่าครัวเรือนนะครับในพื้นที่ของ 64 หมู่บ้านใน 7 ตำบลของเรานะครับในส่วนของ พื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดนะครับก็คือจะอยู่ที่บ้านป่าหมาก ตำบลบ้านกาดนะครับซึ่งมีบ้านเรือนของราษฎรที่ถูกน้ำป่าพัดพาเสียหายไปทั้งหลังเนี่ยจำนวน 16 ครัวเรือนนะครับหมู่บ้านที่ 2 ที่รองลงมาก็จะอยู่ที่บ้านแม่หานตำบลแม่บ้านกาดเช่นกันนะครับก็จะมีครัวเรือนของพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำป่าพัดไป 6 หลังคาเรือนนะครับนอกนั้นแล้วเนี่ยก็มีพื้นที่บริเวณริมน้ำยวมนะครับในท้องที่ของบ้านหนองปลาแขมและบ้านทุ่งแล้งตำบลแม่คงนะครับมีครัวเรือนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบมีน้ำป่าท่วมแล้วก็มีดินโคลนที่ไหลเข้าบ่าในพื้นที่บ้านของชาวบ้านอีกประมาณ 236 ครอบครัวนะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังมีที่สาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนนะครับสะพานคอสะพานอีกประมาณ 10 กว่าแห่งนะครับที่ได้รับผลกระทบ ยังมี เรื่องของสิ่งสาธารณประโยชน์โรงเรียนมีวัดมีวาอีกหลายที่นะครับที่ถูกน้ำป่าพัดเข้าได้รับความเสียหายนะครับยกตัวอย่างที่ โรงเรียนบ้านห้วยแห้งที่ตำบลแม่คงนะครับหรือที่โรงเรียนบ้านเกาะนะครับเขตท้องที่ของตำบลบ้านกาดนะครับซึ่ง2โรงเรียนนี้ก็ได้รับความเสียหายมากพอสมควรนะครับวันนี้เนี่ยในส่วนของการช่วยเหลือนะครับเรามีส่วนราชการหน่วยงานต่างๆได้หลั่งไหลเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบกับอุทกภัยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับชาวอำเภอแม่สะเรียงก็ได้รับเมตตาความช่วยเหลือจากคณะสงฆ์ภาค 7 ร่วมกับคณะสงฆ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับที่ได้นำสิ่งของและก็เงินทองที่บริจาคให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยในพื้นที่ของบ้านกาดในท้องที่ของบ้านป่าหมากแล้วก็บ้านแม่หานจำนวน 20 กว่าครัวเรือนนะครับซึ่งในส่วนของความช่วยเหลือต่างๆที่ทางคณะสงฆ์ได้มอบให้นะครับส่วนหนึ่งก็ได้มีการฝากมอบให้กับทางอำเภอนะครับโดยเฉพาะมีเงินบริจาคบางส่วนแล้วก็สิ่งของบางส่วนที่ทางอำเภอจะต้องมีการประชุมคณะทำงานแล้วก็เร่งรัดช่วยเหลือ ให้ถึงมือผู้ที่มีความเดือดร้อนและมีความต้องการตามความต้องการของชาวบ้านและคณะกรรมการที่จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับ